ไง
นี่คะวันนี้มากินอะไรคะ
มากินไข่ดาว
ไข่ดาวมาอาจจะแกะถุง
จะเกิด ว้าว
ดูดิเป็นยังไงโชว์ผู้ชมดิ
ไข่ดาว
เอาโชว์ที่โชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่นายไข่ดาว น้องอะไรดีเลย
แกะ แกะค่ะ เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวคุณแม่แกะให้มันแกะยาก
มันจะ มันแค่ลาหน่อยอ่ะ
มันแกะยากหน่อยนะ
มาเวลาหน่อยอู้
นี่ก็จะมีอันนี้มาให้ฟ้าดู
นี่อันนี้
มีกระทะมีเม็ดปอกแป๊กมี
นี่เห็นไหม
ช้อนแล้วก็มีไข่ดาว
ตะโกวีอะไร
อ่ะฟ้าถืออันนี้ก่อนไม่ฟ้าฟังฟ้าฟังฟ้าถืออันนี้แม่ก่อนเดี๋ยวแม่จะใส่อันนี้ให้ ถือไว้นะระวังหกนะ
ไง ให้เขาลงไป
เราใส่อันนี้ลงไปฟ้าถือให้แม่ก่อน
ตรง โน ไฟโนค่ะโนไฟตัวเต้า
แล้วก็ค่อยใส่ไข่ดาวเดี๋ยวใส่อันนี้ใส่น้ำมันไปก่อนนะคะใส่เม็ดป๊อกแป๊กไปก่อนแล้วฟ้าถือไว้นะฟ้าถือไว้ แกะยาก แกะยากลูก เดี๋ยวแม่แกะให้
แม่หัวจากตัว
ฟ้าถือไม่ได้ฟ้าได้แล้วฟ้าวางไว้วางไว้ เอาถือไว้ถือไว้ถือสิถือค่ะ ถือไว้นะคะ ถือไว้ ได้แล้ว โอ้ย มันหกอ่ะ
ไม่ค่อยไปไหนนานนะ
เดี๋ยวแม่เช็ดฟ้าอย่าไปเล่นดิฟ้าอย่าไปเล่นลูก อ่ะอย่าพึ่ง
ต้องเข้าใจ
ทีนี้ก็ใส่
คนนี้นุ่งผ้า นุ่งผ้ามากินไข่เจ้าจ้า
ได้ยินเสียงไหมเห็นป่ะได้ยินเสียงไหมคะ นี่โชว์ผู้ชมด้วยดิโชว์ผู้ชมด้วย
นายทุกคนนะ
หอมไหมกลิ่นหอมไหม ระวังหกนะลูกไข่ดาวน้องฟ้า
ว้าวดีหอม
หอมมากไหม
ดีหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากเลย
โคตรตัวน้อยที่ไอเจ้า ตัวตัวโอ้ย
โอ้ย มันเป็นเม็ดเปาะแปะน้ำตาลเปาะแปะเองเหรอ
ไม่ได้
ได้ยินเสียงว่าโอ้ทำไมอะลูกเวอร์มันจะกระเด็นได้ยังไงมันไม่ใช่น้ำมัน
มาหาจริงเลย
อ่ะลองฟังลองชิมดิลูกอ่ะแม่ลองแกะให้ เดี๋ยวแม่แกะให้ แหม
ตัวที่นุ่ง
เหมือนจริงเลยเห็นไหม
หัวนะ
เหมือนทอดไข่ดาวจริงๆไหมคะ
มันหัวให้เจ้าลอยอะนุ่ง
เออ
นุ่งนุ่ง
อ่ะลองชิมดิ <laughs> ยังไม่ทันไอ้นี่เลย
นุ่งก็ไทยเจ้าเลย
อ่ะเร็วมาใกล้ๆเลยมาใกล้
ว่ายุ่งเจ็บเปล่าอ่ะ
ๆไม่ เป็นไง
เลย
เยี่ยมยัง เยี่ยม รสชาติเป็นไงอร่อยไหม
เลย
หอมไหม
หอมมาก
นี่นะคะ
ก็ด้วยจ้า
อร่อยจ้าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บายบาย